เมื่อกรุงเทพโดนทิ้งระเบิดกระจุยกระจาย แต่คนไทยก็ไม่วาย แทนที่จะหนีไปหลบภัย กลับมายืนดูเครื่องบินกันเฉยเลย เวเลอร์สตอรี่ อี พี สิบเจ็ด จะพาทุกท่านไปพบกับเหตุการณ์สุดระทึก เมื่อฝ่ายสัมพันธมิตรทิ้งระเบิดใส่กรุงเทพมหานครในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองกัน ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยก็มีความวายป่วงเกิดขึ้นมากมาย ทั้งความมึนของนักบิน และความเกรียนของประชาชนคนไทยในยุคนั้นนั่นเอง พร้อมแล้วก็ลุยกันเลย ย้อนกลับไปในวันที่ เก้า มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ซึ่งครบรอบหนึ่งเดือนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเปิดสงครามพอดิบพอดี ซึ่งวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เครื่องบินทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตรมาทิ้งระเบิดในกรุงเทพเป็นครั้งแรกนั่นเอง โดยในเวลาประมาณตีสองก็ได้มีเสียงสัญญาณเตือนภัยทางอากาศที่ติดตั้งรอบๆกรุงเทพดังขึ้นวอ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 ทางชาวบ้านเนี่ยก็มองหน้ากัน ซึ่งเป็นอันรู้ว่าแม่งเอาแล้ว เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยคนไทยในกรุงเทพได้มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเมื่อมีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดในกรุงเทพเอาไว้ก่อนแล้วนั่นเอง เตรียมพร้อมกันดีโคตรๆแต่ด้วยการที่คนไทยเนี่ยเป็นคนติดตลกอยู่แล้วทำให้ตอนที่ซ้อมๆกันก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีใครจริงจังกันเลยสักคน วิ่งหลบระเบิดกันแบบสามช่าวิ่งไปขำไปคิกคักคิกคักมองเป็นเรื่องสนุกกันไปตามประสาคนไทยทำให้พอมาเจอเหตุการณ์ที่มีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดจริงๆเนี่ยกลับตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูกบวกกับเสียงเครื่องยนต์ที่ลอยละล่องอยู่บนหัวทำให้เกิดอาการขี้ขึ้นสมองกันหมดนั่นเองต่อมาไม่นานไฟฉายขนาดใหญ่แบบเบิ่มๆที่ติดอยู่รอบกรุงเทพเนี่ยก็ฉายไฟขึ้นไปบนฟ้าเพื่อควานหาเครื่องบินในความมืดและต่อมาก็มีเครื่องบินขับไล่ของไทยและญี่ปุ่นบินขึ้นไปเพื่อสกัดกั้นแต่ในระหว่างที่คนไทยและก็ญี่ปุ่นเนี่ยกำลังต่อต้านเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบเคร่งครัดอยู่นั้นชาวบ้านที่กำลังจะโดนระเบิดลงหัวอยู่ล้อมร่อเนี่ยแทนที่จะรีบหนีไปยังหลุมหลบภัยที่เตรียมไว้แท้ๆแต่ดันพร้อมใจพากันเดินออกไปบนท้องถนนแล้วก็เงยหน้ามองหาเครื่องบินกันเฉยเลยและพอไฟฉายขนาดใหญ่สาดแสงไฟเห็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่วนอยู่บนท้องฟ้าปุ๊บชาวบ้านก็ตื่นเต้นส่งเสียงวิดว้ายโวยวายกันใหญ่แบบนั่นไงนั่นไงเครื่องบินอู้นั่นนั่นนั่นสุดยอดเลยต่างคนต่างพากันชี้และมองหาเครื่องบินที่อยู่บนฟ้าราวกับว่าตื่นเต้นที่ได้เห็นเครื่องบินมาบึ้มบ้านตัวเองครั้งแรกนั่นเองแถมพอปืนต่อสู้อากาศยานพยายามยิงเครื่องบินให้หล่นร่วงลงมามองเห็นแสงของกระสุนส่องวิถีปตอที่เป็นเส้นๆอยู่บนฟ้าชาวบ้านก็ตะโกนส่งเสียงเชียร์กันลั่นทั่วมหานครอารมณ์เหมือนเชียร์มวยยังไงอย่างนั้นปตอเนี่ยก็ยิงปุ้งปังปุ้งปังชาวบ้านก็เชียร์กันไปเอ้ยเออโอ้เอออะไรวะ <laughs> กูระเบื่อครีเอทีฟชิบหายเออยิงพลาดบ้างเฉี่ยวบ้างยิงไม่โดนบ้างก็ช่างมันขอเชียร์มันไว้ก่อนนั่นเองจนในที่สุดระเบิดเนี่ยก็ถูกปล่อยลงจากเครื่องบินแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบคราวนี้เนี่ยชาวบ้านที่ใจฮึกเหิมตอนแรกเนี่ยก็หยุดเสียงเชียร์ลงกลายเป็นเสียงถกเถียงกันว่าชิบหายแล้วมันระเบิดลงบ้านใครวะน่ะในคืนนั้นเนี่ยเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบปีกชั้นเดียวจำนวนสามลำได้ทิ้งระเบิดในย่านเยาวราชตอนกลางสี่แยกวัดตึกและบริเวณหัวลำโพงไอการไปทิ้งระเบิดที่หัวลำโพงเนี่ยพอเข้าใจได้แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมทำไมมันต้องไปทิ้งที่เยาวราชด้วยซึ่งเยาวราชเนี่ยเป็นบ้านของคนไทยจีนมานานและไม่ได้เกี่ยวอะไรกับญี่ปุ่นเลยกลับกันตอนนั้นเนี่ยคนจีนไม่ค่อยชอบคนญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วยอาจจะสรุปได้ว่านักบินที่ขับเครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยอาจจะมึนๆแล้วก็ทิ้งระเบิดพลาดไปก็ได้และแน่นอนว่าในวันรุ่งขึ้นเนี่ยเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นแน่นอนก็คือคนไทยเนี่ยต่างพากันไปดูความเสียหายที่เครื่องบินทิ้งระเบิดทำเอาไว้บางคนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับบ้านที่โดนระเบิดแท้ๆแต่ก็ถ่อนั่งรถไปอย่างไกลรถรางรถเมล์แถวนั้นเนี่ยแน่นอัดกันเป็นปลากระป๋องเพราะคนไทยเนี่ยอยากเห็นบ้านโดนระเบิดแค่นั้นเอง <laughs> อย่างชอบเลยว่ะพูดง่ายๆก็คือคนไทยเนี่ยชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนั่นเองหลังจากอยู่กันแบบสงบไปได้ประมาณสองอาทิตย์ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพั พันสี่ร้อยแปดสิบห้า เสียงหวอเตือนภัยทางอากาศที่คุ้นเคยเนี่ยก็ดังลั่นกรุงเทพอีกครั้งแล้วก็เหมือนเดิมครับ คนไทยเนี่ยไม่วิ่งหลบหลุมกันเลย พากันออกมาดูเครื่องบินกันทั่วหน้า บางคนเนี่ยจริงจังขนาดเอากล้องส่องทางไกลมาดูให้เห็นกันจะๆเลย เรียกว่ากลายเป็นมหกรรมดูโชว์เครื่องบินเลยก็ว่าได้ แถมยังเชียร์ปตอที่กำลังสอยเครื่องบินเนี่ยเหมือนเชียร์มวยเหมือนเดิม แต่การทิ้งระเบิดรอบนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันน่าตื่นเต้นกว่ารอบที่แล้วครับ เพราะหลังจากที่เครื่องบินเนี่ยหมุนวนฝ่าดงกระสุนปตอเกือบชั่วโมง เครื่องบินทิ้งระเบิดลำหนึ่งก็โซซัสโซเซ บินแฉลบออกจากหมู่แล้วก็ตกสู่พื้นในที่สุด โดยไปแถแถตกอยู่แถวตลาดพลูฝั่งธนนั่นเอง แถมยังไปตกแถวสวนหมากของชาวบ้านจนเสียหายหลายแสนอีกด้วย และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เครื่องบินตกเนี่ยก็เดาได้ไม่ยากครับ เพราะคนไทยเนี่ยต่างพากันไปมุงดูเครื่องบินที่จูบพื้นในสวนหมากกันอย่างล้นหลาม ขณะที่ว่าทหารและตำรวจเนี่ยต้องพากันห้ามปรามเพราะกลัวชาวบ้านเนี่ยจะเป็นอันตรายซะก่อน แต่ว่าตำรวจเนี่ยก็ไม่สามารถต้านทานความอยากรู้อยากเห็นของคนไทยได้ ไม่รู้ว่าลืมกันไปหรือเปล่าว่ามันคือเครื่องบินข้าศึกนะเว้ยออกมาดูอะไรกัน หลังจากเครื่องบินตกเนี่ยชาวบ้านก็เถียงกันว่ามันตกได้ยังไง บางคนเนี่ยบอกว่าเห็นกับตาเลยว่ามันโดนกระสุนปตอระเบิดใส่ก็เลยร่วงลงมาแถมทหารยังบอกอีกว่าเครื่องบินเหล่านี้เนี่ยบินวนมาพื้นที่การยิงของปตอทหารเรือที่ตั้งอยู่แถวท่าพระ คนไทยเนี่ยก็เลยโมเมกันว่าปตอของเราเนี่ยยิงโดนเครื่องบินร่วงโว้ย พากันดีใจชัยโยกันยกใหญ่ว่าคนไทยเนี่ยแม่งโคตรเจ๋ง เสียงชัยโยดังสนั่นไปทั่วเมืองทั้งฝั่งธนและก็ฝั่งพระนครเลยทีเดียว แต่ต่อมาไม่นานก็มีข้อมูลใหม่มาว่า จริงๆแล้วเครื่องบินเนี่ยมันขัดข้องจนร่วงต่างหากไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปตอของไทยเลย ซึ่งทำให้คนไทยที่ฉลองชัยโยกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทำได้แค่ช่างมันไหนๆก็ฉลองกันไปแล้วงั้นก็เซิร์งกันต่อดีกว่าเพื่อนวู้พอเห็นว่าเครื่องบินโดนปตอยิงตก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ตกของมันเองนะ คนไทยก็เลยได้ใจยกใหญ่ทำให้พอสัมพันธมิตรเนี่ยมาทิ้งระเบิดครั้งที่สามในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม คนไทยเนี่ยก็ออกไปยืนดูเครื่องบินกันเยอะขึ้นอีก เพราะว่าอยากเห็นปตอของไทยเนี่ยสอยเครื่องบินร่วงลงมาสักลำสองลำนั่นเองทำให้รอบนี้เนี่ยเสียงของชาวบ้านที่เชียร์ปตอเนี่ยก็ดังกว่าครั้งก่อนมากด้วย แล้วเพราะอะไรก็ไม่ทราบครับระเบิดรอบนี้เนี่ยก็มาลงที่เยาวราชอีกแล้ว แต่ครั้งนี้เนี่ยชาวบ้านที่กำลังกวาดตามองเครื่องบินบนฟ้าเนี่ยกลับไปเห็นแสงไฟดวงน้อยๆแวบวับอยู่บนหลังคาตึกจึงนำเรื่องที่เห็นเนี่ยไปแจ้งตำรวจแล้วก็สหที่อยู่แถวนั้นเพราะชาวบ้านกังวลว่าอาจจะเป็นการส่งสัญญาณให้เครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยมาบึ้มบริเวณนี้หรือเปล่า แล้วพอเจ้าหน้าที่เนี่ยบุกทะลวงเข้าไปตรวจสอบ ก็พบกับอบังคนหนึ่งกำลังนอนส่องไฟฉายอยู่บนเพดานเหมือนให้สัญญาณเครื่องบินทิ้งระเบิดนั่นเองนี่จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเยาวราชเนี่ยถึงดวงซวยโดนระเบิดบึ้มใส่อยู่บ่อยๆ โดยจากการสอบสวนอบังเนี่ยก็ปรากฏว่าอบังคนนี้เนี่ยเคยมีเจ้านายเป็นฝรั่งที่แกเคารพมากรวมถึงแกเกลียดญี่ปุ่นเข้าไส้เลยมาช่วยฝ่ายสัมพันธมิตรนั่นเองนับว่าอบังคนนี้เนี่ยเป็นฝ่ายต่อต้านญี่ปุ่นคนแรกๆเลยก็ว่าได้แต่ก็ไม่อาจรอดพ้นจากสายตาของคนไทยที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นได้นั่นเองซึ่งนิสัยของคนไทยที่เฮฮาได้ตลอดทุกสถานการณ์และก็ทุกโอกาสแบบนี้เนี่ยทำให้หลวงวิจิตรวาทการได้เคยกล่าวคำนิยามสั้นๆของคนไทยไว้ว่ายิ้มได้เมื่อภัยมานั่นเองและนี่ก็คือเรื่องราวความอยากรู้อยากเห็นของคนไทยที่ต่อให้ความตายมาอยู่ตรงหน้าก็ยังยิ้มได้ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามพวกเราไว้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บ นอกจากจะทำคอนเทนต์หนุกๆแล้ว พวกเรา Valor Tactical ยังเป็นร้านค้าที่นำเข้า และจำหน่ายอุปกรณ์ทางทหารจากแบรนด์ชั้นนำระดับโลกโลกโลก ทั้งอเมริกาและประเทศชั้นนำในยุโรป สนใจเข้ามาดูร้านค้าได้ที่สตรีวิทยา สอง ซอย ยี่สิบสาม หรือเลือกดูสินค้าทางออนไลน์ได้ทุกช่องทาง เดี๋ยวผมแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe ให้พวกเราด้วย คอนเทนต์ที่ทำด้วยความตั้งใจก็ต้องทำแล้วทำอยู่ทำต่อสิครับ
I guess I should take it as a sign. I'm feeling lonely. Oh, I wish I find a lover that could hold.